สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 27 เดือนมิถุนายนนะครับนักลงทุนครับราคาทองคำขยับปรับตัวลงมานะตามที่กระผมได้แจ้งกับทุกท่านไปเลยครับว่ามันเกิดจากการที่ยิว10 ปีปรับตัวสูงขึ้นและรวมไปถึง Dollar Index นะครับขยับปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าแล้วทำไมมันถึงจะต้องปรับตัวขึ้นด้วยคุณผมไม่เข้าใจจริงๆครับ โดยปกติแล้วนะครับนักลงทุนครับการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็จะมีอยู่2สาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกก็คือเป็นการคาดการณ์ขานรับข่าวในอนาคตซึ่งมีโอกาสจะหนุนดอลลาร์และก็ยิว10 ปีได้กับอย่างที่2เป็นการขึ้นตามหลักของเทคนิคครับและเมื่อวานนี้ผมได้ลองตรวจสอบในเรื่องของตัวข่าวสารดูแล้วนะครับก็พบเจอว่าไม่ได้มีประเด็นสำคัญอะไรนะครับที่จะทำให้ดอลลาร์ดีดได้แรงขนาดนี้ถ้าจะบอกว่าเกิดจากการที่ยูโรอ่อนค่าเนี่ยใช่ไหมอันนี้มันสามารถมองกลับกันได้เพราะว่าบางครั้งดอลลาร์รับแรงหนุนก็เกิดจากการที่ว่ายูโรเนี่ยอ่อนค่าบางครั้งดอลลาร์อ่อนค่าก็เกิดจากยูโรเขาแข็งค่าขึ้นมามันก็สลับกันไปสลับกันมาได้ครับแต่ทีนี้แล้ว ตัวเนี้ยพอมันไม่มีข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมองว่าเป็นลักษณะการขึ้นตามเทคนิคครับสำหรับตัวของดอลลาร์และก็ยิว10 ปีสำหรับในคืนที่ผ่านมานะอันนี้คือแจ้งก่อนว่าทองคำลงเพราะอะไรทีนี้มาพูดถึงฝั่งขา buy ก่อนขา buy เนี่ยต้องคุยกันแบบนี้ว่ามีปัญหาไหมมีปัญหาครับเพราะว่าขา buy เนี่ยราคาทองคำลงมาจนทำ pattern แบบ bearish flag อย่างสมบูรณ์แล้วนั่นแปลว่าถ้าเขาจะสามารถลงได้ลึกจริงๆนะครับใน เร็วๆนี้นักลงทุนอาจจะได้เห็นราคาทองคำเนี่ยลากนักลงทุนลงมาต่ออีกชุดหนึ่งก็เป็นได้เป้าในการลงนะครับเต็มที่คือ 2,281 ถึง 2,262.53 อันนี้ผมได้ทำการตีแนวเผื่อเอาไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนขา buy ที่บอกว่าโอ้โหคุณพี่กลัวจังเลยค่ะกลัวมันจะลงไปที่ด้านล่าง คำว่ากลัวจะเกิดขึ้นกับคนที่ยังมีออเดอร์อยู่และเริ่มรู้สึกว่าเรา Money Management ไม่ดีพอมันเลยสร้างความกังวลใจให้กับนักทุนถูกต้องไหมครับดังนั้นผมกำลังจะบอกกับนักทุนว่าถ้าเราเป็นกังวลใจนะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการแบ่งคัดตัดขาดทุนถ้าทำทีเดียวทั้งหมดไม่ได้ก็คือแบ่งเป็นบางส่วนก่อนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งหมดนะแต่ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าพี่ถือต่อแล้วครับคุณมันจะไม่มีโอกาสขึ้นบ้างเลยเหรอคะโอกาสในการขึ้นมีตลอดแต่ผมมักจะพูดกับนักทุนเสมอว่าเวลาที่เรากำลังเจออุปสรรคเวลาที่เรากำลังติดลบไม่ว่าครั้งไหนเราจะเทรดหน้า buy หรือว่าหน้า sell ก็ตามแต่นักลงทุนครับนี่คือโลกของการลงทุนมันเป็นโลกของความจริงเราจะต้องมอง แง่ลบไว้ก่อนเสมอเพื่อให้เรานั้นได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อันเลวร้ายตลอดเวลาอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ดีครับว่าทองลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นแล้วล่ะคุณนะอย่าไปมองแบบนั้น อันดับแรก ตอนนี้คนที่ติด buy และก็ถ้ายังไม่มีแนวโน้มว่าจะ SL ตอนไหนสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำได้หลังจากไลฟ์นี้คือการประเมินสถานการณ์เลยครับว่าถ้าเราโดนทองทุบลงไปที่ด้านล่าง ถ้าแย่หน่อยคือประมาณ 2,000 แย่สุดๆคือประมาณเกือบ 4,000 ครับก็คือ 3,700 จุด อันนี้ตีเผื่อไว้ได้เลยนะครับนักลงทุนครับถ้านักลงทุนประเมินสถานการณ์แล้วว่าโอ้ถ้าประมาณ 4,000 จุดแล้วพี่จะติดลบเพิ่มอีกมาแค่นี้เองพี่รอได้ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่านักลงทุนรอได้ครับเพราะว่านักลงทุน MM มาดีแล้วกับการที่ว่าโดนลากลงไป 4,000 จุดแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนั่นแปลว่านักลงทุนถือได้แต่ถ้านักลงทุนคิดว่าตอนนี้พอร์ตพี่ก็ติดลบอยู่นะถ้าลงไป 4,000 จุดเนี่ยพอร์ตพี่น่าจะระเบิดแน่เลย อันนี้คำตอบเนี่ยมันตายตัวอยู่แล้วนะครับว่านักลงทุนกำลังลังเลใจระหว่างการปล่อยลากไปเลยกับการที่เราจะแบ่งคัดตัดขาดทุนรักษาเงินต้นในพอร์ตถ้าเป็นผมผมก็แนะนำอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเป็นคนที่หวงเงินต้นมากๆเราจะแนะนำนักลงทุนว่า เอาเท่าที่ไหวอันนี้พูดถึงคนที่ติดหน้า buy อยู่นะส่วนผมเองเนี่ยนักลงทุนก็เห็นครับมีไม้ buy อยู่ไม้หนึ่ง 0.01 นี่แหละครับติดอยู่ในพอร์ตตอนนี้นะครับส่วนด้านล่างนี่มีตั้งรอ 0.02 แต่คงจะไม่รับละเพราะว่าถ้ามันจะขึ้นมันต้องขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ในช่วงเช้านี้มันดีดขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถผ่านนะครับแนวต้านสำคัญไปได้สะท้อนให้เห็นเลยว่าแรง sell ยังมีอยู่ดังนั้นผมก็จะเทรดไม้ buy ตัวนี้เนี่ยตามแค่ TPSL เมื่อคืนนี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับไม้แรกถ้ามีสถานการณ์ตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้เราพูดถึงคนที่ติดลบอยู่นะต่อมาคนที่ได้ไม้ buy มาในระยะยาวๆนะครับอาจจะถือมาอย่างยาวนานตั้งแต่บริเวณด้านล่างเลยเนี่ยนะครับเห็นทองย่อมาแบบนี้เขาก็จะต้องถามแล้วว่ามันยังสามารถถือได้ไหมคุณพื้นฐานทองคำเนี่ยเป็นหน้า buy ไหมหรือว่ามันเปลี่ยนกลับมาเป็นหน้า sell แล้ว อันนี้พูดก็พูดนะนักจุดครับ อย่าว่าผมนะ ผมยังไม่ได้เห็นพื้นฐานอะไรหน้า sell มากมายเลยนอกเหนือจากทางเรื่องเทคนิคดังนั้นคำตอบก็ยังตายตัวชัดเจนเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนๆแล้วว่าภาพรวมหน้า buy ยังให้น้ำหนักเหมือนเดิมได้การกลับขึ้นไปที่ 2,400 ไม่ยากแต่แค่ต้องรอปัจจัยสนับสนุนเท่านั้น เราต้องแยกไป2ประเด็นครับในระยะยาวๆเดี๋ยวยังไงผมให้หน้า buy เต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้าในระยะสั้นๆต้องยอมรับความจริงนิดหนึ่งว่าหน้า sell เนี่ยมันกลับมาในระยะสั้นๆใน time frame 1 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากหลุดแนวรับสำคัญครับ แล้วถ้าภาพรวมในระยะยาวๆนี่อะไรมันจะทำให้ทองกลับไป 2,400 คุณทำไมเห็นคุณชอบพูดถึงเลยว่าทองเป็นหน้า buy เนี่ยในระยะยาวๆอธิบายแบบนี้ครับเมื่อสักครู่นี้นักลงทุนได้ฟังข่าวไปแล้วนะฮะมันมีประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายปีนี้ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงที่มีการดีเบตในช่วงที่มีการหาเสียงกันเนี่ยนะครับมันจะเกิดความผันผวนอย่างมากทั้งในตลาดหุ้นและก็ราคาทองคำทองคำเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามารับแรงสนับสนุนจากปัจจัยดังกล่าวในระยะสั้นๆก็ฟังดูแล้วเรื่องของการเมืองนี่มันก็ดูไม่เท่าไหร่นะคุณนะก็อาจจะสร้างแรงเหวี่ยงนิดหน่อยถูกครับอาจจะสร้างแรงเหวี่ยงครับแต่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับนั่นจุดคือตัวนี้ สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าสงครามเนี่ยเราจะแบ่งแยกออกเป็น 2 พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่ทางฝั่งของยูเครนรัสเซีย ทางฝั่งของ รัสเซียทางฝั่งของเกาหลีเหนือเนี่ยครับนักจุดครับเขาใช้คำว่า North Korea นะครับ สำนักข่าวรายงานบอกว่า will send military troops นะครับ to Ukraine in support of Russia ทางฝั่งของเกาหลีเหนือนั้นจะมีการส่งทหารนะฮะกองกำลังเนี่ยไปช่วยสนับสนุนการสู้รบกับทางฝั่งของรัสเซีย ที่กำลังรบกับทางฝั่งของยูเครนกันอยู่ครับทุกท่าน นี่เป็นข่าวตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอย่างที่กระผมบอก ถ้าเป็นข่าวที่มี Twitter ตัวเดียวรายงานเข้ามาเนี่ยผมจะไม่ค่อยเชื่อใจอะไรเท่าไหร่ครับ เพราะว่าใน Twitter สำนักข่าวเขารายงานกันไวจริง แต่บางครั้งมันก็ผิดพลาดได้ แต่ถ้าเกิดว่าหลายสำนักลงพร้อมๆกันเนี่ยนะครับนั่นถือครับโดยเฉพาะเป็นสำนักที่มีคนติดตามหลักแสนหลักล้านขึ้นไปเนี่ยตัวนี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ แล้วทำไมทองไม่เห็นจะขึ้นเลยคุณครับ ทองยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง อันนี้เขาใช้คำว่าอะไรครับทุกท่าน เขาใช้คำว่า will send ก็คืออาจจะส่งไปในอนาคต ใช้คำว่าจะส่งนะ แต่ว่ายังไม่ได้ส่งจริงๆครับ เราต้องรอติดตามกัน หรือต่อให้มีการส่งทหารไปช่วยรัสเซียในการสู้รบกับยูเครนจริง ๆ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าทางชาติพันธมิตรตะวันตกนั้นจะให้การสนับสนุนยูเครนอย่างไรได้บ้าง จะมีการส่งกองกำลังอะไรนู่นนี่นั่นเข้าไปเพิ่มเติมเลยไหม เพราะรัสเซียเคยขู่ไว้แล้วนะครับว่าถ้านาโต้ส่งกองกำลังของนาโต้เข้ามาช่วยยูเครนเมื่อไหร่แล้วก็สงครามโลกครั้งที่ 3 นั้นเกิดขึ้นแน่ นี่คือประเด็นที่ 1 ที่ผมมองว่าสถานการณ์มันมีความไม่แน่นอนสูงมากครับนักจุดครับ และก็สมรภูมิที่ 2 นั่นคือสมรภูมิทางฝั่งของอิสราเอลกับทางฝั่งของเลบานอน ผู้นำประเทศนะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะฮะได้มีการออกมากล่าวแล้วนะครับในคืนที่ผ่านมานะทางด้านของคุณมาริโอได้มีการลงหัวข้อข่าวไว้เลยว่า Israel moves นะครับ troops north เขาบอกว่าทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ยได้มีการเคลื่อนกองกำลังขึ้นไปทางตอนเหนือของอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็คาดว่าน่าจะไปโฟกัสกับการทำสงครามกับเลบานอนมากกว่าครับนั่นจุดครับ เพราะว่าสถานการณ์ในกาซาเนี่ย เขาใช้คำว่า กลุ่มนะครับฮามาสในกาซาเนี่ยอ่อนแอลงไปมากแล้ว ดังนั้นเราจะเปลี่ยนการโฟกัสการทำสงคราม ออกจากกาซาทางตอนใต้ แล้วก็ย้ายไปทางตอนเหนือไปทำสงครามกับทางฝั่งของเลบานอนแทน ซึ่งแน่นอนครับนั่นถูกครับ ปริมาณทหาร ปริมาณอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ย ทางฝั่งของเลบานอนเนี่ยมีจัดเต็มแน่นอนครับทุกท่าน เพราะว่ามีการ support จากหลายๆประเทศชาติมุสลิม ที่เขาออกมากล่าวแล้วว่าเขาพร้อมที่จะเข้ามาร่วมกันนะครับนั่นจุดครับยำไก่แซ่บอิสราเอล <laughs> พูดเลยหิวเลย <laughs> นะครับขอโทษครับแต่นี่เรื่องจริงนักลงทุนครับเขาออกมาบอกแล้วว่าถ้าอิสราเอลเนี่ยโจมตีเลบานอนหรือว่าเข้ามาในเลบานอนเมื่อไหร่เนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน กันอย่างมากเลยคือพูดได้ง่ายว่าชาตินะครับนักลงทุนครับ มุสลิมเนี่ยนะครับนักลงทุนครับเขาจะมีความรักกันอย่างเหนียวแน่นมากๆเลยดังนั้นนี่เป็นสถานการณ์อีกสมรภูมิหนึ่งที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เลยเพราะนี่คือคำพูดของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของประเทศอิสราเอลครับ จะว่าไปแล้วก็สงสารทหารอิสราเอลเหมือนกันนะครับนักลงทุนครับรบทางใต้เสร็จย้ายไปรบทางตอนเหนือต่อก็ไม่รู้จะยังไงนะแล้วถ้าถามถึงความแน่นอนว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือคุณครับก็อย่างที่ผมบอกครับข่าวสงครามใดๆก็ตามแต่ต่อให้มีสำนักข่าวไหนรายงานผมจะไม่ค่อยสนใจเพราะ ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับนักลงทุนรู้ไหมว่าเราจะตรวจสอบเรื่องสงครามจากไหน เราจะตรวจสอบเรื่องราวของสงครามจากทางฝั่งของสถานทูตครับทุกท่าน สถานทูตนะครับล่าสุดแล้วมีการรายงานเข้ามาเลยนะครับนักลงทุนครับนี่อย่างเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะเมื่อวานนี้มีเพิ่มมา2ประเทศ นี่ครับ เนเธอร์แลนด์ กับประเทศเยอรมนี ได้มีการร้องนะครับบอกว่าให้ประชาชน ของตนเนี่ยที่อยู่ที่เลบานอนเนี่ยออกจากเลบานอนได้แล้วเพราะมันกำลังจะเกิดสงครามใหญ่ สถานทูตหลายๆสถานทูตนะครับนักลงทุนครับไม่ใช่แค่2ประเทศนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกันมาหลายๆประเทศแล้วมีการบอกนะครับให้คนของตัวเองออกจากประเทศเลบานอนซะเพราะมันเสี่ยงเกิดสงครามถ้ามันเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยน่านฟ้าถูกปิดพอถูกปิดแล้วบินออกไม่ได้ออกไม่ได้แล้วคุณไปไหนก็ติดคาอยู่ในประเทศแล้วมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะถูกจับเป็นเชลยถูกจับเป็นตัวประกันหรือไม่ก็ รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ครับเพราะว่าโดนลูกหลงจากทางฝั่งของสงคราม นี่คือข่าวที่มีโอกาสจะหนุนทองคำได้ในภาพรวมระยะยาวแต่ในระยะสั้นๆนี้ ต้องคุยกันที่ประเด็นเทคนิคก่อนครับนักลงทุนเพราะว่าทองคำนั้นยังไม่ขานรับแล้วถ้ามันขานรับนี่มันจะเป็นยังไงคุณครับแท่งเทียน ขาขึ้น แบบบั้งไฟพญานาคจะกระโดดขึ้นมานะครับแท่งเทียนแท่งเทียนเดียวในชนิดที่นักลงทุนรู้เลยว่านี่มันมีข่าวสงครามแน่ๆแต่ตอนนี้ยังไม่มาเพราะฉะนั้นขาบายที่อยากจะถือในระยะยาวๆคำตอบก็คือสามารถถือต่อได้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรน่ากลัวส่วนขาบายในระยะสั้นๆถ้านักลงทุนจะถือรอข่าวสงครามจริงๆนักลงทุนต้องทำให้แน่ใจนะว่าพอร์ตนักลงทุนจะพอทนลากต่อไปได้อีกประมาณ 4,000 จุดด้านล่างตรงนี้ถ้าอยากจะรอนะพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันนะครับแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าผมไม่มีของและอยากจะ buy เลยคุณครับผม buy ตรงไหนได้บ้าง ถ้าใจร้อนกด buy เลยไหมผมไม่แนะนำนะ เพราะอย่างที่บอกกับนักลงทุนครับว่าสัญญาณ buy ไม่มาเลยอย่างไม้นี้เนี่ยมันก็ต้องโดน SL แน่นอนอยู่แล้วถ้านักลงทุนอยากจะ buy แบบ safe ๆหน่อยไปรอโซนน้ำเงินด้านล่างผมคิดว่าน่าจะมีจังหวะในการเด้งตัวได้สูงมาก2281กับ2262เว้นแต่ว่านักลงทุน รับกับความเสี่ยงได้จริงๆ จะกด buy ตรงนี้เพื่อเป็นการวัดดวงเลยก็ได้ แต่เฉพาะคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ซึ่งผมก็บอกไปอย่างชัดเจนแล้วว่าผมไม่แนะนำนะ ออเดอร์ buy ที่มีอยู่หน้าพอร์ตตอนนี้คือมันเข้าทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมก็ไปนอนเป็นที่เรียบร้อยครับ ตั้ง TPS แล้วไปนอน มันก็ยังไม่ได้ย้อนกลับเลย แล้วมันก็ไม่สามารถผ่านแนวต้านได้ สายเทคนิคจะรู้กันดีว่าเมื่อคุณทำลายแนวต้านผมไม่ได้นั้น แรง sell จะยังคงอยู่ในตลาด นั่นแปลว่าผมสามารถพาคุณลงต่อได้นะ นี่คือสิ่งที่กราฟทองคำกำลังจะบอกกับเราในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขา buy เข้าใจตรงกันแล้วแล้วก็รบกวนช่วย พิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยครับ และฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ต้องกดกันเยอะนะ 2-3 ท่านก็พอแล้วขอบคุณมากเลย ทีนี้มาดูขา sell ขา sell ครับ ถ้าเกิดว่าเราคุยกันในระยะยาวคำตอบผมยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่ให้น้ำหนักอะไรหน้า sell นะครับ ต่อให้จะสามารถลงไปทำ low ใหม่ 2,281 2,262 สุดท้ายเดี๋ยวก็เด้งกลับขึ้นมาได้ แต่ถ้าในระยะสั้นนี้ต้องขอพูด ด้วยเนื้อผ้าเลยว่ามันเป็นหน้า sell ครับ อย่างที่ไม่มีใครสามารถเถียงกันได้ รวมถึงผม แม้ว่าจะชอบหน้า buy แต่ก็เถียงกับนักทุนสายเทคนิคไปได้ เพราะมันเป็นหน้า sell จริงๆ ตาม pattern bearish flag ที่เขาได้มีการสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมาสมบูรณ์แบบเมื่อวานนี้ ดังนั้นคนที่มีออเดอร์ sell อยู่แล้วและได้กำไรอยู่แล้วนะครับนักทุนครับ ถ้าทองไม่ย้อนกลับขึ้นมานะครับ เหยียบในกล่องสีน้ำเงินตรงนี้หรือว่าขึ้นมาสูงๆเลยเนี่ยจนทะลุนะครับประมาณ ถ้าจะบอกให้ทะลุ 2319 มันก็คงจะไม่ได้เหมือนกันเพราะมันจะสูงเกินไป ผมจะเสริมแนวต้านให้กับนักทุนอีกสักตัวหนึ่งครับนี่ ประมาณเดี๋ยวนะครับ ขอหาก่อนอ้าวเจอแล้ว 2,309.44 ขา sell นะครับ คนที่ถือกำไรอยู่ให้ดูแค่ 2 ตัวเลขตัวนี้ 2,300.38 กับ 2,309 แถวๆนี้ ถ้าทองไม่ได้ย้อนกลับขึ้นมาสูงกว่า 2 ตัวเลขตรงนี้ ขา sell ไม่มีความจำเป็นนะ ที่จะต้องปิดทำกำไรก่อน เพราะนักทุนทั่วโลกเขาจะถือ position sell กันอยู่ครับ ดังนั้น ถ้านักทุนอยากจะได้กำไรก้อนโตก็ต้องใจแข็ง เอาไว้ อย่างตอนนี้บางคนผมเชื่อว่าอาจจะได้กำไรเยอะมากๆแล้วจากการเทรดหน้า sell ลงมา แล้วก็คันไม้คันมืออยากจะปิดกำไรเหลือเกิน ถ้าพึงพอใจในกำไรแบ่งปิดได้ แต่ถ้ายังไม่พึงพอใจในกำไรนั้น อย่าเพิ่งปิด เพราะเราคุยกันตามเหตุและผล ถ้าทองไม่ย้อนกลับขึ้นมาเกิน 2,309 ตรงนี้อย่างไร มันไม่สามารถกลับหน้า buy ได้เลยครับ แม้ว่าสถานการณ์สงครามจะมีความไม่แน่นอน แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะว่า คนเขายังไม่เล่นประเด็นสงครามกัน มันคือสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเท่านั้นเอง ถ้ามันมาทองมันบินแน่ 2,400 เนี่ยแค่ปากซอย แต่ตอนนี้มันยังไม่มาครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องพูดให้การสนับสนุนกับทางฝั่งของขา sell ไปก่อน นี่คือมุมมองสำหรับขา sell ที่ได้กำไรมา ต่อมาคือคนที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่าง ต้องบอกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาแล้วนะครับ ที่ทองอาจจะลงลึกถึง 2281 กับ 2262 คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วมันจะลงแน่เหรอคะคุณ มันอาจจะย้อนกลับขึ้นไปไหม ก็อย่างที่บอกครับ 2309 คือตัวชี้ชะตาว่าหน้า buy จะเริ่มฟื้นตัวไหม ถ้าไม่ทะลุไม่ช้าก็เร็วยังไงกลไกทางด้านของฝั่งขา sell เขาจะบีบให้ราคาเนี่ยไหลลงไปทำ low ใหม่อยู่แล้ว แค่นี้เองครับ ตามกลไกทางด้านของ Dow Theory ก็คือการลด high และลด low อันนี้เป็นลักษณะของเทรนฝั่งขา sell นะครับ ดังนั้นขา sell คนที่ติด sell อยู่ด้านล่าง ก็เพียงแค่ต้องสังเกตตัวเลข 2309 ถ้าไม่ขึ้นทะลุไป นั่นแปลว่าโอกาสที่เราจะรอดตาย จากการถือไม้ sell และโดนลากมาอย่างยาวนาน มันใกล้จะมาถึงแล้วครับนักลงทุนครับ ทีนี้ถึงคนที่ไม่มีของขา sell แล้วอยากจะ sell บ้างเอายังไงดี โซนน้ำเงินเลยครับ 3 ตัวเลขตรงนี้ใจร้อนสุดคือ 2,003 ใจเย็นมาหน่อย 2,309 ใจเย็นสุด 2319 ค่อย sell ไม่มีที่อื่นแล้วครับ ทะลุตรงนี้ขึ้นไป ขา sell เตรียมออกนะ เพราะว่ามันน่าจะมีข่าวสงครามแล้วล่ะ ที่มันทำให้ราคาทองคำนั้นพุ่งขึ้นไปขนาดนั้นครับนักลงทุน นี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านครับในช่วงเช้าวันนี้ ขอบคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ รายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ